วัสดีค่ะกระซิบบอกเล่ายินดีต้อนรับทุกๆท่านเลยนะคะ กดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ
รถกระบะ FORD RANGER นะคะ คันนี้เป็นรถกระบะ Ford ปี 05 ค่ะทุกท่าน รถสองมือจากป้ายแดงนะคะ โอนต่อกันในเครือญาติค่ะ ราคา 109,000 บาทค่ะ เครื่อง 2.5 TURBO นะคะ แคปเปิดได้ปี 05 บอดี้สวยๆ รถไม่เคยบรรทุกหนัก คัสซีสวยกริบทั้งเส้น ไม่ผุ ไม่ดาม สีสวยทั้งคันค่ะ แคปเปิดได้ด้วยภายในดูดีมากๆเลยนะคะ 109,000 บาทค่ะทุกท่าน รถสภาพสวยเดิมตลอดทั้งคันค่ะ บอดี้สวยเดิมทั้งคันเช่นกันนะคะ ไม่เคยมีอุบัติเหตุค่ะ เซอร์วิสช่วงล่างมาให้ใหม่หมดแล้วด้วยนะคะ สีสันสวยฉ่ำเงาค่ะ ขับดีมากเลยนะคะ เครื่องดีเซล 2,500 ซีซี TURBO เดิมโรงงาน ทนมากๆ เครื่องแน่นๆ ไม่หลวม ไม่มีปัญหาเรื่องความร้อน คัสซีสวยไม่ผุไม่ดามค่ะ เกียร์เข้านิ่มทุกเกียร์นะคะ ช่วงล่างดี ตกหลุมไม่มีดัง กระจกเป็นไฟฟ้าค่ะ เบรกเป็น ABS นะคะ รถสภาพค่อนข้างดีเลยค่ะทุกท่าน แบบพร้อมใช้พร้อมขับซื้อไปคือไม่มีงานเก็บเพิ่มเติมนะคะ และยังได้สภาพแบบคงเดิมด้วยค่ะทุกท่านถึงจะมีอายุแล้วก็ตามค่ะ พิกัดดูรถได้ในอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตร มีเบอร์โทรคนขายอยู่ใต้คลิปนะคะ โทรคุยโดยตรง นัดหมายไปดูด้วยตนเองค่ะ ไปทดลองขับก่อนตัดสินใจดีที่สุดนะคะ เพื่อความสบายใจทั้งกับผู้ซื้อและผู้ขายค่ะ แอดมินขอนำเสนอเบื้องต้นไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ